สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำแมงกีซอนผัดกระเพรานะคะทุกคน แมงกีซอนนี้เอามาจากเมืองไทยนะคะทุกคนมาจากสวนสดๆเลยนะคะ
มีแต่ตัวอ้วนๆทุกคน ไข่เต็มท้องเลย ท้องไข่อึงลึงเลย
นี่พี่เพนก็จะทอดก่อนนะคะ ทอดให้กรอบนะคะ แล้วก็ พักไว้แล้วก็มาตำเครื่องแกงกันนะคะ เครื่องผัดกันนะคะ มีกระเทียมแล้วก็มี ตะไคร้นะคะตำให้ละเอียดแล้วก็พริกนะคะ 4-5 เม็ดนะคะ ไม่เผ็ดมากเนาะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอาลงไปผัดเลยจ้า อันดับแรกก็พี่เพนก็จะผัดใส่ ถั่วก่อนนะคะ ซึ่งเป็นถั่วฝักยาวก็ไม่มีนะคะ ทุกคนก็ต้องใช้ถั่วเสี้ยนแบบนี้นะคะ ที่เมืองนอกนะคะ ก็หาถั่วฝักยาวลำบากหน่อยนะคะ ถ้าไม่ได้ไปร้านเอเชียก็ไม่ค่อยมีนะคะ ร้านแขกนี้จะมีนะคะ ถั่วเสี้ยน แล้วก็น้ำมันร้อนนะคะ เสร็จแล้วพี่เพนก็นำเครื่องแกงลงไปผัดได้เลยจ้ะ เราจะผัดให้หอมเลยนะคะ ให้หอมให้กระเทียมหอมแล้วก็ เอาถั่วลงไปนะคะ ใส่ถั่วผัดถั่วก่อนนะคะ เพราะว่าให้ถั่วสุกก่อนนะคะ แมงกีซอนเรากรอบคั่วสุกกรอบแล้วนะคะ ผัดถั่วจนสุกเลยจ้า
เหยาะน้ำปลานิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ ใส่ผงนัวปลายช้อนชานะคะ
น้ำตาล1ช้อนชานะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอานะคะ บางคนก็อาจจะกินจืดเนาะ นี่แล้วก็คนให้ ถั่วเราสุกนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พี่เพนชอบผัดแบบแห้งๆนะคะ แมงกีซอนมันต้องแห้งเนาะ มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรจ้า ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
หลังจากนั้นเราก็ เอาแมงกีซอนที่ทอดกรอบแล้วลงไปผัดได้เลยจ้า อยากให้ทุกคนดูใบกะเพราทุกคน พี่เพนเอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ปีหนึ่งนะคะ เอาออกมาดำปี้ๆเลยนะคะ แล่ๆเลยนะคะ คือไม่น่ากินเลย แต่ว่า ให้มันมีความหอมนิดนึงนะคะ พี่เพนไม่ทิ้งนะคะ แต่ว่าอยากจะใช้ให้มันหมด ดูแล้วไม่น่ากินเลยทุกคน มันอยากได้เป็นใบสดๆ แต่ไม่มีค่ะ ร้านอาเซียนเข้าปาก็ไม่มีนะคะ จำเป็นเลยต้องใส่แบบนี้นะคะ
และอีกอย่างอยู่ต่างแดนจะหากินยากมากนะคะ ใบกะเพรานะคะ เมื่อผัดทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เราก็เทใส่จานเสิร์ฟได้เลยจ้า เป็นผัดแมงกีซอนต่างแดนนะคะ เป็นเมนูหากินยากนะคะทุกคน
ฝรั่งเสื้อแมงกีซอน <laughs> กราเปตา on ราเปตา โอ้ โอเรตโอเรต กรอบ